ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กตก ที่ตำบลโพชัย อำเภอบางโพ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าพบผู้โดยสารที่รอดชีวิต ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบ
ครับตอนนี้ทราบยอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการหรือเปล่าครับหมวด ครับก็ได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ
แตงโมครับ
เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปครับ
Proximal phalanx, middle phalanx และ distal phalanx Phalanges กระดูกนิ้วมือจะมีจำนวนข้างละ 14 ชิ้น และแต่ละนิ้วมือจะประกอบด้วยกระดูกนิ้วมือ 3 ชิ้น เรียงจากโคนนิ้ว ไปยังปลายนิ้ว ยกเว้นหัวแม่มือ มีแค่ 2 ชิ้น Proximal phalanx และ distal phalanx
สบายดีไหมบัว
ดอกยิปโซ ดอกไม้เล็กๆ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ จริงใจ อ่อนหวาน เขาว่ากันว่าการที่เราจะมอบดอกยิปโซให้กับใคร คนคนนั้นถือเป็นรักแรกพบ เราสัญญานะ ว่าบัวจะเป็นรักแรก และรักเดียวของเราตลอดไป
เราไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์จะส่งเธอไปโปรตุเกส
ลูกรักอย่างเธอมันจะไม่รู้จริงๆหรอ ที่ผ่านมาแม่เขาก็บอกเธอทุกเรื่องไม่ใช่หรอ
เราจะทำแบบนั้นไปทำไม
ก็เพื่องานวิจัยไง ที่ผ่านมาแม่งเป็นเราตลอดอะที่โดนส่งให้ไปทำงานข้างนอก
พินงานวิจัยอาจารย์เป็นคนบอกให้เราทำต่อจากเธอเราไม่ได้คิดจะแย่งเธอเลยนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นๆนี่พินที่ผ่านมาต่อให้บัวมันอยากจะเอาชนะแกแต่มันก็ไม่เคย
คำเดียวที่ฉันคิดได้ตอนนี้เลยนะคือเธอหักหลังฉัน
แรงไปเพราะวะพิน
พินคิดว่าบัวจะหักหลังพินเหรอ
แล้วมันจริงปะล่ะ ไม่ต้องทำหน้าบื้อหรอกใครเขาจะเชื่อเธอ
แล้วไหนหลักฐาน
ตอแหล
พิน มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ยื่นใบลาออกแล้วจะย้ายไปเมืองนอกไม่คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ
ก็ไม่ใช่เรื่องที่บัวต้องรู้ปะ
ทุกเรื่องของคนที่บัวรักมันสำคัญมากนะ
งั้นต่อไปนี้บัวไม่ต้องมาใส่ใจเรื่องเราแล้ว เราเลิกกันเถอะ
พิน ยังไม่ตายอีกเหรอ
ถ้าตายแล้วจะยืนอยู่ตรงนี้เหรอ คิดถึงอะดิ
ไปไหนก็ไปตายซะ บัวยังโกรธเราอยู่เหรอไม่ได้โกรธตอนนี้มันเหลือแต่เกลียด เคยมีทฤษฎีหนึ่งบอกไว้ว่า มนุษย์ยุคใหม่มีสมองส่วนหน้าที่ใหญ่ จึงมีความซับซ้อนทางอารมณ์ รวมทั้งสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะตรรกะและเหตุได้ละเอียดกว่ายุคเก่า เพราะฉะนั้นเธอช่วยทำตัวเป็นมนุษย์ยุคใหม่ด้วย ที่เจ็บ มันก็ต้องจำ
งั้น เราคงเป็นมนุษย์ยุคใหม่ ที่คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เราคิดถึงเธอนะ
ถึงว่าแหละ
ผิวหนังของกะโหลกแห้งติดกระดูกไม่ควรเป็นร่างของผู้เสียชีวิตจากเครื่องบินตก ดูจากสภาพ ลักษณะที่ไม่เน่าเปื่อยของผิวหนังที่แห้ง สีน้ำตาลคล้ำจนเกือบดำทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง
อะไร
มัมมี่
จะมีมามี่อยู่ที่นี่ได้ไง
ตกหัวกะโหลกมา
ถือ